ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะหญิงไทยในสวีเดน ชมนกน้อยสวีเดนวันพฤหัสบดีที่ 23 เดือน 10 2025 นะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้ฝนตกอีกเหมือนเช่นเคย ชมนกน้อยสวีเดน พฤหัสบดีที่ 23 เดือน 10 2025 ขอบคุณกำลังใจค่ะ ผิดตกประการใดก็ขออภัยนะคะ ไลฟ์ผิดเวลาก็ขออภัย เพราะว่าจะไปข้างนอกมันก็ยังไม่สว่างนะคะ สวีเดนมืด ช่วงนี้ สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ มาแล้วมาแล้วหนึ่งท่าน ยินดีต้อนรับนะคะ มาแล้วค่ะสองท่านแรกนะคะ กราบขอบพระคุณ ทุกทุกท่านนะคะที่แวะมา Hej hej och god morgon alla. Tack så mycket för att ni kom förbi och titta. Hello everybody, good morning, thank you. You come looking the bird. ยินดีต้อนรับ 11 ท่านนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ ชมนกน้อยสวีเดน Thank you everyone.
สวัสดีค่ะ 13 ท่านนะคะ กราบขอบพระคุณที่แวะมานะคะ ชมนกน้อยสวีเดนเอานั่นอาหารตกไปแล้วสวีเดน พฤหัสบดีที่ 23 เดือน 10 2025 กราบขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ กราบขอบพระคุณ 13 ท่านนะคะ ที่แวะมานะคะ ชมนกน้อยสวีเดน ลดลงไปนิดหนึ่งเอ้ย โอ๊ยมาแล้ว ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ ไลฟ์ไม่เป็นเวลาก็กราบขออภัยนะคะ ก็ชมนกน้อยสวีเดนนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดี ที่ 23 เดือนตุลาคม 2025 เนาะกราบขอบพระคุณไลฟ์แรกนะคะ มันยังมืดอยู่นะคะสวีเดน สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะสรัญญากราบขอบพระคุณมาณที่นี้นะคะเด้อ สวัสดีค่ะ 26 ท่านโอ้ยนกก็มาท่านผู้ชมก็มานะคะ แป๊บหนึ่ง นกกาดำนะคะ26ท่านนะคะกราบขอบคุณไลฟ์แรกนะคะมาแล้วมาแล้วค่ะ Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดน กราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่ติดตาม ได้รับชมนะคะ กราบขอบคุณทั้ง 4,760 ท่านนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะหนูชื่อ มิตราค่ะอ๋อ ยินดีต้อนรับนะคะขอบพระคุณมากๆชมนกน้อยนกสวีเดนนะคะ มินตรายินดีต้อนรับค่ะขอบพระคุณ มินตรา มินตรานะคะขอไปนะคะอ่านผิด กราบขอบคุณไลฟ์ที่สองนะคะ กราบขอบพระคุณคุณมินตรานะคะที่แวะมา นก เดี๋ยวนะคะนกจะมีหลายชนิดนะคะ นี่ตัวนี้ท่านกุ๊กแสกค่ะสองตัวนี้ท่านกุ๊กแสกนะคะจะอยู่ที่นี่ตลอดนะคะ ตัวสีขาวดำนั้นก็จะเป็นท่านทีตานะคะตัวเล็กๆ สองตัวนี้ก็จะท่านกุ๊กแสนะคะภาษาไทยเราสรัญญาไม่แน่ใจนะ นกกระจิบนกกระจอกประมาณนั้นนะคะนกนี่ตัว ตัวนี้ nötkväcka นะคะ ปากแหลมๆเนี่ย น่ารักไปอีกแบบ อากาศวันนี้ก็จะ 6-7 องศา ฮัลโหล Hey hi hello Mr. Welcome Thank you come to be hello ยินดีต้อนรับนะคะ Welcome to Sweden นะ Saranya Thaemphudsa นะ Thank you นกตัวนี้ nötkväcka นะคะ บ้านเราก็นกแครกเกอร์หรือเปล่า แล้วก็นกตะขาบนะคะสรัญญาจะชิน It is a nötsklicka <laughs> ไม่รู้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ I don't know in the English name. ตัวใหญ่มากๆนะคะ กราบขอบพระคุณสองท่านที่เข้ามา คอมเมนต์นะคะ แล้วก็สองไลค์ แล้วก็ทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะ ทั้ง 25 20 กว่าท่านนะคะ ตอนนี้ก็ลดลงไปนิดหนึ่งนกก็จะบิน ชมนกน้อยสวีเดนวันพฤหัสบดีที่ 23 เดือน 10 2025 ขอบพระคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจค่ะ นกตัวนี้ก็ท่านทีตานะคะ บาบิไซยา กูกูกัว ท่านนี้มาหายไปเลย นกตัวนี้ก็นกกาขาวดำนะคะ นกกาขาวดำ เขาจะบินสูงไม่ได้ เขาก็จะหากินอยู่ข้างล่างนะคะ เชิญรับชมนะคะสรัญญาก็เดี๋ยวรอให้มันสว่าง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะไล รอให้ฟ้าสว่างนิดหนึ่ง นี่นกหัวขวานนะคะ ภาษาสวีเดนก็จะเรียก hackspett โอ้ย เอา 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 นกหัวขวานกับนกตะขาบ เขาไอ้นี่กันแล้ว ตุ้งเหน่ง ตุ้งเหน่ง กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดน ชมนกน้อยสวีเดน พฤหัสบดีที่ 23 เดือน 10 2025 กราบขอบพระคุณกำลังใจนะคะ สรัญญาขออนุญาตทำงานบ้านไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ กราบขอบคุณ ไลค์ที่3นะคะ แล้วก็14ท่านที่ยังอยู่เป็นเพื่อนนะคะ <coughs> โอ้ย เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ขออภัย นกตัวนี้ภาษาสวีเดนก็จะเรียก nötskrika นะคะ กราบขอบคุณทุกท่าน เผื่อท่านที่มาไม่ยังเข้ามาไม่ทันนะคะ นกตัวเล็กนี้ก็จะ ท่านทีตะค่ะ ต้องขออภัยนะคะสรัญญาก็ต้องลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องใช้โทรศัพท์เนาะกราบขอบพระคุณ คุณหนู คุณมินตราแล้วก็คุณเบบี้สัญญานะคะ ที่เข้ามาแล้วก็ทั้งสามท่านแล้วก็ที่เข้ามากดไลค์ให้นะคะ และทุกๆกำลังใจ ทั้ง 4,760 ท่านนะคะ <coughs> โอเค นกก็มา นกก็กำลังมาเลย ต้องขออภัยจริงๆค่ะ สวัสดีมีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Tack mycket för att ni kom förbi och tittade. Vi ses nästa gång. Hej då. Thank you everybody. See you next time. Bye bye.